สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีนักลงทุนทุกท่านครับ มาอยู่กันในช่อง อาร์ตนิเคอินะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางรัสเซียนะครับ รัสเซียยังเดินดีอยู่นะครับ วันจันทร์แตกสามตัวเมื่อวานนี้เจาะ หกห้าห้าหก นะครับ ลุ้นกันต่อสำหรับค่ำคืนนี้ครับ สำหรับค่ำคืนนี้ แต่น่าจะเป็นอะไรที่ยากขึ้นมาหน่อยเมื่อมันเปิดที่ลบครับ แต่ตอนนี้ขึ้นบวกแล้ว ผมก็คิดอย่างกลางๆไปแล้วกันครับ ยังไงก็พิจารณาดีๆก่อนที่จะตามนะครับ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปผม สนใจการวางเลขแนวนี้ กดติดตามไว้ครับ และท่านจะไม่พลาดทุกคลิปที่ผมลงครับ แต่ถ้าไม่ชอบไม่เป็นไรครับ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องเข้ามาดู ไปดูช่องอื่นครับ เนาะ วันนี้เดือนหกครับ ศูนย์หก สามหก รัสเซียออกผล ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีโดยประมาณนะครับ ห้าหก แปดหก เก้าหก ครับ ติดเบิ้ลไปครับ ห้าห้าหกหก ครับ ระวังไอ้หกหกกระดกเป็นเก้านะ ร้อย ร้อยมีของมันครับ ร้อยเจ็ดครับ ร้อยมาเจ็ด เมื่อคืนนี้มาเสียได้หกห้าลงล่างครับ ถ้าหก ถ้าหกห้าขึ้นบนก็คงแตกสามตัว เพราะหลักร้อยเป๊ะเมื่อคืน เมื่อคืนก็หลักร้อยเป๊ะนะครับ เมื่อคืนหลักร้อยเป๊ะ แล้วก็เด่นหกห้าห้าหกมาให้เจาะหกห้าห้าหก เสียดายที่มันลงล่างครับ ถ้าขึ้นบนก็คงแตกสามตัวต่อครับ ประมาณนี้ครับสำหรับหุ้นรัสเซียครับ ยังไงใครเข้ามาดูแล้วไม่กดข้ามโฆษณามา ขอให้เฮงเฮงรวยรวยทุกท่านครับ อย่าลืมนะครับ พิจารณาก่อนที่จะตามเนาะ เดี๋ยวเจอกันในอังกฤษและเยอรมันในคลิปต่อไปครับ รวยๆทุกท่านครับผม